เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม FC ออนไลน์หรือ FIFA ONLINE4 นั่นเองนะครับผมก็คลิปที่2ของปี 2024 นะสำหรับคลิปนี้กลับมาแล้วครับผมหลังจากที่ผมลงคลิปแรกไปตีบวก9นะครับผมเหมาตลาดมาแล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกสูตรบวก9มา1คนนะมีแค่คนเดียว <laughs> ก็เดี๋ยวมาจัดต่อเลยครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปที่แล้วผมก็ได้เหมาบวก8มาประมาณ34ตัวเนาะแล้วก็ตีไปประมาณ24ตัว ติดบวก9มา2ตัวก็คือฮาเซเบะกับลาฟาตัวนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมซื้อเพิ่มมาอีกนะซื้อมาอีกประมาณ3ตัวนะครับทุกคนเป็น13ตัวมั้งวันนี้นะครับบวก8ขึ้นบวก9นะประมาณ12-13ตัวถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เตรียมเอาลงอะไหล่ไว้เรียบร้อยแล้วมาเริ่มจากตัวที่ไม่มีตัวป้องกันก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวตัวที่มีป้องกันน่าจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยสเตพาเนนโก้ตัวเดียวเลยที่มีตัวป้องกันนะตัวอื่นไม่มีแล้วตังค์ผมก็หมดแล้วด้วย <laughs> ไปเหมามานะครับผมมาโคเมนก่อนเลยแล้วกันตัวแรกของคลิปครับผมเอ้ย stat 101เองเหรอเพิ่งรู้เนี่ยโอ้ยตัวนี้ราคาแพงมาก 1,890 อ่ะโอเคตัวแรกโคเมนครับผมบวก9 5,290 ล้านครับอันนี้แบบสูตรคนดูเลยนะสูตรคนดูที่เข้ามาคอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวจะใช้ตัวแรกเลยแล้วกันนะสูตรน้องเขาบอกว่าเข้ามาชน3ทีนะครับผมแล้วก็กดออกไปแล้วก็เข้ามาชนอีก3ทีแล้วก็กดอัปเกรดเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะมาดูกันสูตรนี้ สูตรของน้องเขานะว่าจะติดหรือเปล่ามาดูกันครับทุกคน โอเคชน3ทีนะครับแล้วก็กดออกครับ แล้วกูก็ต้องมากดอะไรใหม่โอเคแล้วก็กดเข้าไปอีกครับแล้วก็ชน3ทีนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็กดอัปเกรดเลยแล้วแต่ว่าน้องเขาไม่บอกนะว่ากดตำแหน่งไหนเดี๋ยวผมจะ จีนเหรอตัวนี้เฮาจุมมินเฮาจุนมินหรือเปล่า <laughs> อ่านว่าอะไรวะตัวนี้ 3,900 ล้านครับผมบวก9อ่ะชน3ทีแล้วก็ออกไปแล้วก็เข้ามาอีกชน3ทีนะรอบนี้ผมจะกดให้ติด จะไม่พลาดแล้ว โอเคแล้วก็กดย้อนกลับแล้วก็กดเข้าไปอีกทีนึงครับผมแล้วก็ชนอีก3ทีครับทุกคนแล้วก็กดเลย รอบนี้ผมจะไม่กดพลาดแล้วเดี๋ยวมันเสียสูตรน้องเขาไง <laughs> โอเค รอบที่3ไปครับ รอบนี้กดติดครับ ไม่มีพลาด เฮาจุนมินว่าไง ว่าไงไอ้เหา เหาว่าไง เหลือบวก3ไปดิ มีแววว่าจะไม่ได้สักตัวนะวันนี้ เพิ่งได้คลิปที่แล้วไป มันคงไม่ให้เราอีกอะดูทรง มิเกลเรโซนะครับ ตัวนี้ ตัวที่3ของเรา มาตัวนี้บวก9 3,600M ครับ stat 100เดียวนะ บวก8 ถ้าบวก9ติดก็104ครับ เพิ่ม4 จัดไปครับ เหมือนเดิมเลย เราจะไล่สูตรตั้งแต่เข้ามากดเลยนะครับ แล้วก็ชน1ที แล้วก็2ที 3ที 3ทีครึ่ง อะไรเงี้ยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชม ติดหรือเปล่า ตัวที่3เหลือบวก4ชิปหายวายวอด ตัวนี้ก็ไม่มีป้องกันนะ วันนี้จะตีบวก10ด้วยนะทุกคน เป็นฮาเซเบะกับลาฟานะ ผมเหลือป้องกันไว้ด้วยตัวหนึ่งนะครับ สำหรับลาฟาเป็นบวก8นะ ป้องกันไว้ ส่วนฮาเซเบะ ผมก็อยากขึ้นบวก10อยู่นะ แต่มันไม่มีตัวป้องกันว่ะ ไม่มีบวก8ขายเลยอ่ะ เนี่ยไม่มีขายเลย ถ้ามีบวก8ผมจะดึงมาตีบวก10อยู่ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ตีไหม อุ้ย stat 109เลยนะ เชี่ย เยอะอยู่นะ ไม่มีตังค์ ลืมดูเลย ลืมดูอะไรเลย stat 109 วัตถุดิบ โอ้โห 109 ตัวละ1,000กว่า 5 ตัวก็ประมาณ 10,000 M เลยนะ ขึ้นบวก10อ่ะ ไม่มีตังค์ครับ เชี่ยตังค์หมด <laughs> ขอโทษขอไปคำหยาบครับทุกผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวนี้เลย มาตัวนี้ 3,000M ครับทุกคน บวก9 ถ้าเกิดคลิปนี้ผมไม่ได้ตีบวก10อ่ะ ก็ใครอยากได้บวก9ไอ้2ตัวนั้นอ่ะ inbox มาแล้วกันนะ ต่ำนอกสูงนอก นะครับ ราคากันเองเสนอ ต่อแบ็กซ้ายครับทุกคน stat 105 นะ โอเค 3,700M ครับ บวก9 จัดไป ตัวนี้ชนสัก2ทีนะครับ 2ทีแล้วกดตรงดอเด็กไปเลยครับ จัดไป ลุย เบนิโต้ จัดไป มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้โห เหลือบวก5ครับท่านผู้ชม มา เราเหลือแค่ตัวที่มีป้องกันแล้วตอนนี้ อีกกี่ตัว อ๋อ เหลือตัวนี้ด้วย ตัวป้องกันมี5ตัวนะ ตัวนี้ไม่มีครับ stat 100เดียว จัดไป โอ้โห บวก9 2,600 โคตรถูก <laughs> ถูกมากท่านผู้ชม ไปครับลุย รอบนี้ชน3ทีนะท่านผู้ชม ตัวนี้อ่านว่าอะไรวะ ลิวานนูเซ็กซ์เหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โครเอเชีย ชน3ทีแล้วกดตรงรอเรือแล้วกันรอบนี้ไล่มาจากดอเด็กเป็นรอเรือ จัดไปครับ บวก9มาหรือเปล่าตัวที่เท่าไหร่แล้ว4หรือ5มาไหม ไม่มาโหเหลือบวก6นะ บวก6ราคาเท่าไหร่134ล้านแต่ถูกมากนะบวก9 2,000 กว่า M น่าจะหมดแล้วนะหมดแล้วครับบวก8เหลือแค่ตัวป้องกันและไออะไรวะสเตพานินโกตัวนี้นะครับจัดไป เราป้องกันได้4ครั้งนะมี5ตัวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่105ที่เราเตรียมมาครับอีก4ตัว 3,500 M ครับ บวก9 stat 109เหมือนกันตัวนี้ใครที่ตามหาบวก9ตัวนี้ก็ถ้าติด inbox มาเลย <laughs> ต่ำนอกสูงนอกได้หมดอ่ะ ส่วนตัวนี้ชน4รอบครับแล้วก็กดที่กอไก่นะท่านผู้ชม4ครั้งสุดท้ายมากดตรงกอไก่ครับ 3 2 1 ไปสเตพาเนนโก มาหรือเปล่า มาหรือเปล่าโอ้โหแตกครับไม่เป็นไรเรามีโอกาสป้องกันอีก3ครั้งครับผมว่ามันน่าจะติดรอบที่3อ่ะหลังจากที่ป้องกันไปรอบที่3อ่ะผมว่าน่าจะติดอยู่มาจัดต่อครับรอบนี้ใช้พลังของ ลาโปเต้ครับผมตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะแต่ตัวนี้รอบที่2รอบนี้ชน5ทีครับท่านผู้ชม แล้วก็กดตรงสระเอนะครับระหว่างกอไก่กับพอพาน มารอบที่5รอบสุดท้ายกดตรงสระเอจัดไป แสงวูบวาบวิบวับบวก9ติดหรือเปล่าน้อง เอ้ยไม่ใช่น้อง <laughs> เผลอพูดน้องตลอดเลยโอ้โหรอบ2ก็ยังไม่ติดนะนี่แหละรอบที่3นี่แหละผมว่าแม่งมาแน่นอน เพราะว่าตีไปหลายตัวแล้ว มันสมควรมาได้แล้วใช้ป้องกัน2ครั้งแล้วมารอบนี้ใช้ลาวาเต้2ตัวกาย่า2ตัวรอบที่3แล้วนะตอนลาฟากับฮาเซเบะติดบวก9อ่ะก็ใช้ป้องกัน3ครั้งนะท่านผู้ชม มาดูตัวนี้จะติดหรือเปล่ารอบนี้5ทีครึ่งครับแล้วก็กดตรงพอพานแล้วกันรอบนี้นะครับ 5ทีชิดซ้ายกดเลยนะครับผมท่านผู้ชมกดตรงพอพานนะ ชิดซ้ายไป ชิดซ้ายแล้วไปเลยป้องกันรอบที่3ว่าไงติดหรือเปล่า ต้องมาแล้วมันต้อง ป้องกัน3รอบยังไม่ติดครับ เหลือป้องกันรอบสุดท้ายครับผมท่านผู้ชม สำหรับบวก9โอ้โหวันนี้เรทวันนี้ไม่ค่อยดีว่ะวันนี้ตีประมาณ14ตัวเนาะประมาณ13หรือ14ตัวหรือเท่าไหร่วะวันนั้นตีไป24ตัวนะแล้วก็ติดบวก9มา2ตัวนะครับมารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วสำหรับตัวป้องกัน ถ้าแตกอีกก็ไม่มีตัวป้องกันแล้วนะครับรอบนี้ชน6ทีนะครับผมท่านผู้ชม ป้องกันรอบสุดท้ายของตัวนี้นะครับ มารอบสุดท้าย กดตรงออ่างแล้วกันนะครับ จัดไป ป้องกันรอบที่4แล้ว ต้องมาแล้วเพื่อน พี่ชาย มาหรือเปล่า มาได้แล้ว โอ้โห ป้องกัน4รอบยังไม่ติดท่านผู้ชม โอ้โห ติดยากจริงครับ อะไรมันจะยากขนาดนั้นล่ะ เฮ้ย มาบวก9รอบสุดท้ายครับผมของคลิปนี้ ไม่มีตัวป้องกันด้วยรอบสุดท้าย ครั้งที่5นะตัวนี้นะ ไปครับลุย รอบนี้ขอชน7ทีไปเลยครับ ชน7ทีนะ รอบนี้ มาครั้งสุดท้ายขอกดตรงมุมขวาแล้วกัน มุมล่างขวา บวก7มาหรือเปล่าไป บวก7อะไรวะ บวก9 7ที จำสลับแล้ว ตีบวกจนเอ๋อแล้ว โอ้โห เหลือบวก2ด้วย ชิบหาย ตีบวกแตกจนเอ๋อแล้ว โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับผม บวก8ตอนนี้ เดี๋ยวผมขอหาตังค์ซื้ออะไรแป๊บนึง เผื่อได้ตีนะ ถ้าหาตังค์ซื้ออะไรไม่พอก็ไม่น่าจะได้ตี อ่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงแล้วกัน ขอเคลียร์หาตังค์แป๊บ โอเค มาทุกคนได้110มาประมาณ3ตัวแล้ว ผมว่าน่าจะพอนะ หวังว่านะ โอ้โห ไม่เต็มว่ะ ใช่อีกนิดเดียวทุกคน ต้องใช้110อีกตัวหนึ่งอ่ะ เสียดาย ไม่เป็นไร ไม่เต็ม ใส่เลย มีตัวป้องกันด้วย น่าจะได้บวก8คืนอยู่ ถ้าไม่ติดนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้บวก8หรือบวก9นะ ใช้บวก8ป้องกันก็น่าจะได้บวก8แหละนะครับท่านผู้ชม มาผมต้องการจบหลักสูตร FC ออนไลน์ภายในคลิปนี้ให้ได้ มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ท่านผู้ชม มาดูกัน มันจะติดให้ผมหรือเปล่านะครับผมสำหรับลาฟาตัวนี้นะครับผมบวก10 ถ้าติดเนี่ย overall เพิ่มขึ้น5เลยนะ แต่มูลค่าดูดิ 16,000 เองนะครับผม นี่ต่ำนอกเลยก็ได้นะเนี่ย ถ้าติดเนี่ย คนน่าจะอยากใช้อยู่โปรตุเกสนะ ฟูลโปรตุเกสนะ เบนฟิก้านะ จัดไปครับผมท่านผู้ชม บวก10 ขอลีลาหน่อยละกัน ชน10ทีไปเลยครับผมท่านผู้ชม ตามนั้นครับผม อบวก8ครับผมท่านผู้ชมโอ้โฮใช้บวก8ป้องกันเนาะเหลือบวก8ไม่จบหลักสูตรว่ะ ไม่เฟี้ยวเลยอะเหลือบวก9ฮาเซเบะนะเดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะผมค่อยมาจบหลักค่อยมาแบบก้าวสู่การจบหลักสูตรอีกครั้งหนึ่งนะฮาเซเบะแล้วหาซื้อตัวป้องกันด้วยแล้วกันนะครับไปทุกคนฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเดี๋ยวเรามาต่อเส้นทางแห่งการจบหลักสูตรกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าครับผม